ที่บุรีรัมย์ครับมีเรื่องราวของโจรขโมยสายไฟครับจนเจ้าของเนี่ยพยายามที่จะหลบตาโจรคือเอาสายไฟลงดินแล้วแต่สุดท้ายโจรยังไปขโมยจนต้องขึ้นป้ายยอมแล้วคุณโจรครับ
แล้วคุณจูนอย่ามาขโมยของผมเถอะครับ ตรงนี้เงินมันหายากครับ ยุคโควิด ไม่ต้องมาขโมยแล้วครับ ผมไม่มีอะไรให้ขโมยแล้ว
เนี่ยฮะยกมือท่วมหัวยอมแล้วคุณโจร
จูนอย่ามาขโมยของผมเถอะครับ
เนี่ยฮะคุณศิริพจน์อาจจะรงอายุสี่สิบปี
ตรงนี้เงินมันหายากครับ
เป็นชาวบุรีรัมย์ครับขึ้นป้ายแบบนี้เลยเพราะว่าตั้งแต่ปลายเมษายนที่ผ่านมา
ยุคโควิด ผมไม่มีอะไรให้ขโมยแล้ว
ถูกโจรไปขโมยสายไฟที่โยงจากบ้านเนี่ยเข้าไปที่สวนสักประมาณร้อยเมตรอะครับตอนนั้นเสียหายสักประมาณ สามพัน บาทตอนนี้ก็เลยคิดว่าเฮ้ยโจรมันรู้แกวเอาลงดินได้ไหมต่อสายไฟลงท่อ พี วี ซี อะครับไปกับคันไหนคนร้ายมองไม่เห็นสุดท้าย ยังมาขโมยอีกอะ ลงทุนไป สามพัน บาท แล้วไม่รู้ทำยังไงอะมาเจอแบบนี้เข่าทรุดครับจนถึงขั้นต้องติดป้ายแบบนี้ขอละคุณโจร ไปที่อื่นบ้างเหอะ
จูน
นอกจากจะมาขโมยสายไฟแล้วปรากฏว่าที่กระท่อมกลางนาเนี่ย
ตรงนี้เงินมันหายากครับ
ยังเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปบุหรี่แล้วก็มียางก้นถ้วยอีกยี่สิบก้อน
โควิด ขโมยแล้วครับผมไม่มีอะไรให้ขโมยแล้ว
รวมๆแล้วเนี่ยหกร้อยห้าสิบบาทหายไปหมดเลยก็ไปแจ้งความตำรวจแล้วบอกว่าให้ตำรวจเนี่ยเร่งติดตามตัวผู้เสียหายไปตามตัวจับโจรมาให้หน่อยเพราะว่าตอนนี้ไปขโมยหลายที่เลยในพื้นที่
ละครดีวาไรตี้เด็ด ดูฟรีผ่านแอป oneD หรือดูผ่านเว็บไซต์ วันดี ดอท เน็ต โหลดได้แล้ววันนี้ที่ App Store หรือ Play Store